ผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่พวกผู้หญิงนะฮะคุณควรจะมาเป็นฝ่ายบุกบ้าง เป็นฝ่ายบุกนะครับคุณอาจจะฟังด้วยสายตาแบบบ้องแบ๊วอะไรเหรอทำไมจะต้องเป็นฝ่ายบุกมันคืออะไร แสดงว่าคุณยังไม่ตระหนักถึงปัญหาที่พวกคุณเนี่ยเผชิญอยู่ คุณรู้ไหมฮะ รู้กันไหมครับเคยไปดูสถิติไหมครับว่าผู้ชายทุกวันนี้มันเหลือเท่าไหร่ มันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่100คนนะครับผู้ชาย100คนเป็นเกย์ไปแล้ว30ผัวเกย์20แต่งงานแล้ว20ติดคุกอีก10หมดไปเท่าไหร่แล้วฮะ80เท่ากับว่าเหลือ20เหลือ20บวชเป็นพระ5หน้าตาดูไม่ได้เลยอีก5 90แล้วนะฮะ หมดสมรรถภาพทางเพศอีก5เป็นเอดส์3เหลือ2ติงตอง1 100คนเหลือผู้ชาย1คน1คนซึ่งมันจะมาจีบคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้มาจีบแล้วคุณจะถูกใจหรือเปล่าก็ไม่รู้มาจีบแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงสเปคมันเป็นคนดีก็ไม่รู้ ฉะนั้นยังไง ต้องรอมันมาเหรอ คุณครับ หนองน้ำย่อมไม่เดินไปหาฝูง หงส์ฉันใด ของที่เราอยากกิน เราสู้เดินไปจิกเอาเองเลยดีกว่า รอมันมาผ่านหน้าบ้านดีกว่าไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้กูอยากกินซาลาเปาเป็นคนชอบกินซาลาเปาแล้วก็นั่งรออยู่แต่ในบ้านรอรถเข็นผ่านมาอ้าวเป็นรถกล้วยแขกปูนปีนปูนปีนมาเป็นโรตีของดอง ส้มตำ ขายผัก ขายกะละมัง รอเหรอรอรถซาลาเปามา มันรอได้เหรอเวลานั้นน่ะเราก็แก่ไปเรื่อยๆนึกออกปะ อยากกินซาลาเปาดีกว่าไหมเดินไปที่ร้านไปเลยกูจะเอาซาลาเปาลูกนี้กูจะเอากูจะกินและกูต้องได้ รู้สึกผิดทำไมเพราะว่าเวลาพวกคุณบุกเข้าไปในของเซลล์คุณยังไม่เห็นจะอายอะไรเลยคุณก็ไปคุยคุยคุยเบอร์ไม่ได้ตรงกับคุณด้วยคุณก็ยังจะเอามา แล้วนี่ผู้ชายนะเว้ยผู้ชายฉะนั้นมาปรับทัศนคติกันทั้งห้องเลยนะคือว่าผู้หญิงถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณต้องเป็นฝ่ายบุกและขุดเอาความแรดขึ้นมาใช้ <laughs> อย่ามาทำเป็นหัวเราะแบบเขินๆแบบเฮ้ย ไม่เคยแรด <laughs> เรารู้กันอยู่ว่าเราจะแรดแสดงออกหรือแรดเงียบแค่นั้นเอง ขุดความแรดออกมาเลย บุกจิกมันกูจะเอากูต้องได้